สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาย่าง เบิ่งตลาดช่องจอม ของตลาดไอ้ ผักโอ๊ยตลาดสินค้าทางการเกษตรเขานี่ พวกซุมพวก สินค้าขึ้นมาจากกัมพูชา มันที่ มื้อนี้ วันหยังวันเสาร์บ่ เขาสิมีอิหยังแหน่ ตลาดช่องจอม ของป่าเห็ดหอยปู ตลาดสด ทางเข้าเพิ่นก็ โอ้ เป็นตลาดสินค้าของ กัมพูชามาเขา
ไม่ต้มเสร็จอ่ะคนละครึ่ง
อู้อิหยัง หนัง อื้อหือ หนังวัว โอ้เขาขายถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
แล้วให้แม่สิบบาทอีกแล้ว
โลห้าสิบห้าอันนี้ถุงถุงถุงเท่าไหร่ถุงห้าโล อ๋อ โลห้าสิบห้าโอ้มันก็ไคกว่านี่จังเนาะ โอ้โห โอ้หมากเกาลัดก็มีมีทุกแนว โอ้ หลายตลาด เขา อุดมสมบูรณ์ โอ้ อันนี้อิหยังเนี่ยโอ้ปลาโลดปลาโลดนี่มันใหญ่แท้ โลเท่าไหร่ครับนี่
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบอ๋อมีมันมีปลาหลาดนำตัวนี่ อืม โอ้เขาไปใส่จั่งใดคือได้คักได้แน่แท้
ว่าไง
อันนี้มีหยังมีทุกอย่างมีมันมี อือฮึ อุ๊ยอัน เขียดเขียดเขียดตายนี่เขาขายจั่งใดครับนี่
อาจารย์พี่ประโยชน์ถ้ามาแล้วจ้ะพี่ประโยชน์เนี่ย
ฮะ หรือเหมาแล้ว
พี่ประโยชน์ก็ด้วย
ปกติเขาขายโลเท่าไหร่
โยลานมาได้หนังดองอ่ะ ด้วย
โลแปดสิบบาท เอาไปเฮ็ดปลาแดกคือสิบ่ดีดอก
เอากระจอดไปได้หนังดองอ่ะก็ไม่
เขาเอาเบิดแล้ว อืม
ลานก็ไปดอก
มาเบิ่งตลาดสินค้าของไทยที่นี่ โครงการพัฒนาบริเวณด่านช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ เป็นตลาด สินค้าทาง ผลไม้ทางผักทางอันนี้ของทางไทย โอ้ ตลาด อันนี้ผลไม้ของไทยแม่นบ่นี่ ทางทางนี้ของไทยเนาะทางพุ่นของ ของเขมรตลาดไอ้
ไหน ของไทยหมดแล้วครับ
บ่
อ่า
โอ้ โอ้ทุเรียนทุเรียนชุมพร
ครับ มีแต่เขมรเรามาซื้อเอาจากทางนี้ไปทางนู้น
บ่
ครับ
บ่เมื่อกี้ไปเบิ่งตลาดไอ้นั่นน่ะตลาดพวกของ ของไอ้นั่นเขาน่ะตลาดพวกสัตว์พวกของเขมรก็ขึ้นมานี่ของไทยเฮามาขายให้ทางเขมรเนาะ โอ้บักพร้าวนี่ก็คัก เพิ่นขายถุงเท่าใดล่ะพ่อใหญ่
แล้วแต่ ยังกดไม่ได้เลยยังนี่ไม่ได้เลย
บ่
ครับ
อ๋อ โอ้เพิ่นเพิ่นมารับไป ทางบ้านเพิ่น หลายคัก โอ้ หาย่างไปหาเบิ่ง ทางนี้มีแต่บักพร้าวเด้อทางนี้ อุ้ย พร้าวโอ้บักแตงโม แตง ลายๆมาทางไหนครับเนี่ย
คนท้องจ้า
บ้านโพนทองนี่นะด้านเนี่ย เอาเพิ่นยังปลูกอยู่บ่ยามนี่
ปลูกอ้อยว่าขึ้นก็ซื้อเม็ดไปเสียบน้ำอ้อย
<laughs> โอ้ได้ผลประโยชน์หลายอย่างเท่าไหร่นี่
จ้ากินหยังหกสิบบาท
โอ้โหก็ถูกอยู่ล่ะเนาะ ฝั่งนั้นคือแพงสิพุ่น
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็แพงอยู่แต่อันนี้หนูเก็บบ่บ่ทันกำหนดหนูเก็บทัน
บ่ ว้าย
นี่มันชุดซ้ำนี่อะไรสดๆนี่
แม่นบ่ล่ะมันสุกซั่นบ่ เอาแม่ย่างนี่โอ้ผลไม้ ผลไม้
ทำไม่เช้า
ลองกองมังคุด
มังคุดสองโลยี่สิบค่ะ
หึ โลเท่าใดก็ครับมังคุดนี่
โลยี่สิบ
อืม
จ้ามีเจ็ดตัวสุดท้ายแล้ว
อืมโลยี่สิบมันก็บ่แพงอยู่อะเนาะ
ใจดีประกาศหา
โอ้นี่ดิ
จ้าเจ็ดตัวสุดท้ายแล้ว
ไอ้ปลากายนี่เท่าไหร่ครับนี่
น้องอยากกลับบ้านห้าสิบบาทจ้ะ
อันนี้ผสมแล้วเนาะ
ผสมเรียบร้อยปรุงเรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอ้เอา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 
เอากี่ถุงดีจ้าถุงละห้าสิบ
ใส่ถุงเลยครับ เอออยากเอาไปทอดกินเอาใส่หลังเงิน
ทอดได้เลยจ้ะ
เนาะโอเค
อร่อยจ้ะแต่ว่าถ้าสู้เผ็ดได้ก็โอเค
อ่าอันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
หนูคนขายเหรอคะ
ครับผม
ขายมาจากสงขลาจ้ะแต่ไอของพวกนี้มาจากกรุงเทพค่ะ
อืม หอยแครงปู โลละสองร้อยหกสิบบาท
จ้า
ปลาหมึกน้อยปลาหมึกนี่
ขาย
โอเค
เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า
ถูกไหม โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับผม โอ้อันนี้ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวโพด ลาวเขาเอิ้นอิหยังบักสาลี่บ่ <laughs> <laughs> โอ้ทางนี้บักสะตอ
ไก่ทอดวันนี้ไม่ได้ทอด กินมังคุดกินลองกองไปก่อน
สะตอสะตอ สะตอใต้บ่นี่
ลองกองสามโลร้อย
เพิ่นขายจั่งใดครับนี่
เลยจ้ะชิมเลยค่ะข้างหลังข้างหลังสี่โลร้อยนะข้างหลังน่ะมันโตร่วง
หึ อ้าว แม่ค้าแม่ค้าเพิ่นกำลังโฆษณาอยู่บ่ผมถามว่าสะตอเพิ่นขายจั่งใดขายโลเท่า
อะไรจ๊ะ อ๋อสตอพี่เอาไปกินหรือไปขาย
อ่าโอ้ก็สิบ่คือกันนั่นบ่
นั่นแหละหนูมันมีสองราคาถ้าพี่ซื้อไปขายก็อีกราคาหนึ่งค่ะ
บ่ บ่บ่ได้เอาไปหลายปานนั้น
อ่านี่ไปกินโลละร้อยจ้าอันนี้ถุงละสามสิบบาทจ้าพร้อมกิน
โลละร้อย โอ้ โอ้แกะไปเลยตัวนั้นเนาะ
จ้าสดสดสวยสวยๆจ้า
บักหมากผู้เฒ่านี่เด้เท่าใดเนี่ย
หมากหมากโลยี่ห้าบาทจ้า
อ๋อขายเป็นโล
จ้าขายเป็นกิโลค่ะ
อืมสิได้บอกเลาติ
หมากหมากโลยี่ห้าบาท
บักหมากภู
จ้าภูก็มี มังคุดสี่โลร้อยลองกองสามโลร้อย
แต่กี้ มาซื้อตอนนั้นมันโลละเป็นร้อยพู้นบ่อั่นบักบักหมาก
อันนั้นมันช่วง
อู้ทางนี้ก็หลาย มีแต่หมากไม้ อ๋อหมากไม้โอ้หลายแรง เพิ่น รถรถเพิ่นขาย กับข้าวขายหยังบุ โอ้ขนมขนม
ว่าไปกินเอ็ดว่าแบบมะนาวมะพร้าวตะป่า
อืม ทางนี้ยายเพิ่นพากันมาขาย ผัก โอ้ มีแต่ผักบ้านบ้านเราเลยตัวนี้เนาะ
จ้า
อืมแม่นอยู่โอ้ยายเพิ่นพากันมา <laughs> มาแต่บ้านใดล่ะยาย มานำกันบ่
บ้านจ้าบ้านติดกันนั่นแหละ
อืม อืม เอ้า โอ้นี่บักม่วง บักม่วงถุงเท่าใดครับเดี๋ยวนี้ ถุงละร้อย เออไปซื้อไปฝาก